ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 10 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระ ด้วยการจัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานด้วยค่ะ สำหรับวันธรรมสวนะหมายถึงวันที่ชาวพุทธเข้าวัดทำบุญตักบาตร รักษาศีล เจริญภาวนา และฟังธรรมเทศนา เรียกกันในปัจจุบันว่าวันพระหรือวันอุโบสถ ซึ่งเป็นวันพระนะคะ เป็นวันหลักแห่งการทำความดี โดยพระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้ชาวพุทธมีโอกาสทำความดีต่างๆ ได้แก่ ทำบุญตักบาตร ให้ทาน เพื่อทำใจให้สงบ สั่งสมบุญสร้างบารมี ชักชวนคนทุกคนนะคะ ให้ละชั่ว ทำแต่ความดี ทำใจให้ผ่องใส ขยายเครือข่ายคนดีไปทั่วโลกค่ะ พร้อมทั้งได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วย ซึ่งการมาทำบุญในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญู ระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วยค่ะ